ขนมจีนร้านโปรดของบ้านที่พวกเราอยากรีวิว แต่ไม่อยากให้ทุกคนมากิน เพราะทุกวันนี้ก็หมดเร็วมากอยู่แล้วค่ะ ชื่อร้านว่ากินขนมจีนร้านจี๊ดเป็นร้านที่เล็กจิ๋วมากๆ และนี่คือนาจี๊ดค่ะ คนที่ทำขนมจีนอร่อยสุดๆ คือบ้านเราเนี่ยมากินเป็นประจำจนนาจี๊ดจะจำเวลาได้ และจะจัดโต๊ะรอทุกครั้งเลย วันนี้ป๊ากินเป็น
แกงเขียวหวาน my special sauce here ไม่เผ็ดไม่เผ็ด Mm, yummy, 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 yummy.
ของม้าน้ำยาป่า
ร้านนี้ทานไม่ค่อยบ่อยค่ะ ใน เจ็ด วันทานไปแล้ว ห้า วันค่ะ ที่เหลือนาจี๊ดหยุดค่ะ
ของการเขียวหวานเหมือนป๊า แต่พกไข่จากบ้านมาเติม
แล้วก็ต้องบอมด้วยเครื่องเคียงไงแตงกวาถั่วฝักยาวนี่ถั่วงอกและที่ขาดไม่ได้คือนี่เลยไข่ต้มไข่ต้มที่ร้านไม่มีนะครับใช่อยากกินต้องพกมาเอง เพื่อกล้ามครับ
นี่ค่ะของเราไตปลาเท่านั้นค่ะ ปลาฉ่ำนะคะ แล้วก็นี้เลยค่ะ ใครชอบฟักทองในไตปลา แต่ว่าต้องจองนะคะ มาช้าอาจจะได้แค่น้ำไตปลา อืม อร่อย ชื่อร้านกินขนมจีนร้านจี๊ดนะคะ อยู่แถววัดแป้นทอง อย่ามานะคะ อย่ามา
อยู่หทัยราษฎร์สามสิบเก้านะคะ ไม่ต้องมาค่ะ ไม่ต้องมา
ไม่ต้องมาไม่ต้องมา I want to have all.
จุกๆครับร้านนี้ดูอย่างเดียวดูอย่างเดียวห้ามมาห้ามมาร้านนี้
ล้อเล่นค่ะ มาได้ เพราะน้าจี๊ดสัญญากับเซรีนแล้วว่าจะเหลือไว้ให้ หรือถ้าใครมาแล้วยังไม่มีที่นั่งก็แวะกินกาแฟร้านข้างๆน้าจี๊ดรอก่อนได้นะคะ มีเมนูกาแฟน้ำตาลโตนดด้วย วันนี้บ้านเราอิ่มพุงแตกไปเลยค่ะ ฝากท้องไว้กับน้าจี๊ดวันไหนไม่เคยผิดหวังเลย กินขนมจีนร้านจี๊ด
กินขนมจีนร้านจี๊ด